สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมตรงกับวันขึ้น สาม ค่ำเดือน หก ปีมะโรงงูใหญ่นะครับชนสาเป็นเทวดาผู้ชายนะครับผม วันนี้อ่ะนะครับ เรามาฟังเรื่องเล่าของไพ่ในวันเกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรแต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok นะครับกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมสีมงคลนะครับดึงดูดโชคลาภในวันนี้จะเป็นสีชมพูสีที่เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงนะครับนะในวันนี้ก็คือสี เขียวและสีส้มนะครับผมวันนี้นะครับ สีที่ห้ามใช้ก็คือสีเทาและสีดำนะครับผม เลขมงคลนะของวันนี้ได้แก่เลขหนึ่งเลขหกเลขสองเลขสามเลขห้าเลขเก้าและเลขสี่ครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ากดแล้วไม่ไปนะครับก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของ TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณรับชมได้เลยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดนะครับโอนเงินจองคิวนะครับอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดวันนี้อาจารย์อยู่กับไพ่ Leiden White Spirit Tarot นะครับผมนะ ไพ่วิญญาณสดใสของทางอิตาลีนะครับผมโอเค นะครับ ใครที่ชมคลิปนี้จนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะฮะสมหวังสมใจปรารถนาแต่ถ้าเกิด คนที่เพิ่งชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้อาจารย์ด้วยนะมานะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ไพ่อยากจะบอกอะไรได้ไพ่ Nine of Wands นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นไพ่บอกว่าต้องบุกต้องสู้ต้องลุยนะครับนะอย่ามัวคิดนะลงมือทำได้แล้วนะครับนะอย่าใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์มากเกินไปหมายถึงว่าอย่าอ่านนู่นนี่นั่นมากเกินไป ลงมือทำได้แล้วครับนะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ต้องเหนื่อยต้องลุยต้องจะได้เงินมาเนาะสุขภาพนะครับระวังอาการ เจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานหนักนะครับต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่กันบ้างบำรุงร่างกายกันบ้างความรักคนโสดไพ่บอกว่าคุณควรจะนะครับเอาใจใส่นะครับนะแล้วก็บอกความในใจเข้าไปด้วยนะฮะเขาจะได้รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะครับความรักคนคุยจะพัฒนาได้คนที่มีคู่ช่วงนี้ปัญหา ที่เกิดจากความรักการไม่เอาใจใส่ของคุณนั้นนะครับวันนี้หันกลับมาดูแลกันบ้างนะความรักจะได้ดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอพรพระพิฆเนศปางขี่หนูหรือนะครับ ไปไหว้สมเด็จพระมหากษัตริย์ศึกทั้งหลายนะครับนะก็จะทำให้คุณนั้นนะครับมีพลังแห่งโชคลาภและการแก้ไขดวงชะตาได้ดีขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ตั้งจิตอธิษฐานมานะลูกนะคนวันจันทร์นะจ๊ะนะจ๊ะ ได้ไพ่นะ Knight of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณต้องมีการวางแผน เพราะไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่วางแผนเนี่ยคุณจะแย่นะ วางแผนเรียงลำดับว่าวันนี้คุณเราควรทำอะไรก่อนแล้วงานจะดีครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ ต้อง พินิจพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับ ในการลงทุนนะ ถ้าไม่งั้นมันจะเสียเปล่านะครับผม สุขภาพครับมักจะเกิดจากความเครียดความคิดเยอะอาการปวดหัวที่คุณเป็นอยู่นะครับ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับ ดูดีๆว่าเอ๊ะนะคนคนนี้จริงใจกับเราหรือไม่นะครับนะพิจารณาดีๆครับนะคนที่มีคู่นะครับ คุณต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของคนที่เขารักคุณให้ดีๆนะครับ เพราะว่านะมันก็จะได้ ไปต่อกันได้ในสักความสัมพันธ์นั่นเองครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปขอกับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ หรือท้าวเวสสุวรรณนะนะครับ จะได้มีความโชคดีโชคลาภนะครับผมโอเค ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ เทพแห่งนักรบนะครับนะคนวันอังคารนี้ต้องบอกว่าเป็นเทพนักรบเลย มา อืมได้ไพ่ Knight of Wands อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องสู้ต้องลุยนะครับนะ อย่ามัวนะครับ คิดอย่างเดียวนะครับ ลุยนะครับนะวางแผนให้ดีๆ แล้วไปให้เต็มที่ใน โชคชะตาของคุณแล้ววันนี้จะดีขึ้นนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องทำเองต้องค้าต้องขายนะครับ จะดีนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องเส้นอาจจะต้องไปนวดหน่อยนะครับ ก็จะดีเนาะ นะความรักคนโสดนะครับ วันนี้ต้องจริงจังจริงใจนะครับ เปิดเผยความในใจให้เขารู้นะครับ ความรักของคุณก็จะเริ่มดีขึ้น คนที่คุยอยู่ก็มีการนะพัฒนายกระดับกันมากขึ้นนะครับ คนที่มีคู่นะครับ หันกลับมาเอาใจใส่ดูแลครอบครัวดีๆ คนที่เขารักคุณ คนที่เขาแคร์คุณและชีวิตจะดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับ หรือว่า องค์พระมหากษัตริย์ศึกนะครับ จะโชคดีมากๆเลย ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืน ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ นี่คือดาวแห่ง ค้าขายและดาวนักเลงดาวแห่งความร่ำรวยด้วยนะครับ มา โอ้โห ได้ไพ่นะครับ The อ่าเดี๋ยวนะ The High Priestess อ่าวันนี้เป็นไพ่แห่งความกดดันนะฮะ นี่แหละคือความกดดัน นะฮะบอกว่าวันนี้นะฮะไพ่บอกให้คุณนั้นต้องรู้จักใช้สมาธิอะไรเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องแบบว่า นะฮะพิจารณาให้ดีๆนะครับในงานเนี่ยนะฮะมันก็จะได้คลี่คลายทุกอย่างไปได้นะครับเพราะว่าเป็นไพ่นักบวชนักบวชท่านถือคัมภีร์ท่านบอกว่าให้เลือกทำแต่สิ่งที่ดีและผลลัพธ์จะดีนะครับการเงินก็เช่นกันมักจะมี โชคลาภนะครับจาก งานที่คุณทำอยู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับ นะสุขภาพระวังเรื่องความดันความเครียดการกดดันนะครับความรักคนโสดนะวันนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของแล้วจะเข้ามานะฮะความรักมักจะ ยังเจอคนที่ยังไม่ค่อยจริงใจต่อกัน คนที่มีคู่นะครับ วันนี้คุณอาจจะกดดันนะครับ ในปัญหาชีวิตคู่ แต่คุณไม่ค่อยอยากพูดออกมา อาจารย์แนะนำว่าเปิดใจคุยกัน แล้วผลลัพธ์มันจะดี วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวัน ไปไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับนะและพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับ จะได้คลี่คลายปัญหาทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอน ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี มาครับพฤหัสบดีเป็นอย่างไรหรือเฮอนะฮะ โอเคนะครับ ได้ไพ่ใบนี้ครับเขาเรียกว่าเด็กถือเหรียญอ่ะเด็กถือถ้วยขอโทษทีนะครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสนุกสนานนะครับนะคนวันพฤหัสวันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้อง happy ต้องมีความสุขนะครับ แล้วชีวิตการงานของคุณนั้นจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะครับผมนะจะมีงานใหม่ๆ จะได้รับอะไรใหม่ ๆ เข้ามาการเงินก็เช่นกัน วันนี้นะครับจะมีเงินทองเข้ามาพอสมควรทำให้คุณนั้นสามารถที่จะปรับตัวทุกอย่างไปได้นะครับ สุขภาพครับในวันนี้นะครับ คุณต้องดูแลร่างกายหน่อยเนาะทำงานมากเกินไปต้อง full energy ขึ้นมานะครับ ถึงจะดีนะ คนที่ยังโสดนะครับ วันนี้ความรักของคุณนั้นเป็นสีชมพูนะ happy มีความสุขนะครับ คนที่มีคู่วันนี้คุณมักจะได้อะไรได้ได้ของดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณอย่างแน่นอนนะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรหรือไอ้ไข่พระเจดีย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น สายเทพเด็กๆนะครับ ก็จะโชคดีท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผม วันศุกร์จะเป็นอย่างไรเนาะนะครับ วันศุกร์นี่ ต้องบอกว่าในช่วงนี้ได้ไพ่แปดถ้วยนะครับ กิจการงานของคุณนั้นนะวันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เพราะคุณเริ่ม เบื่อหรือเริ่มเจอปัญหาอุปสรรคจนคุณท้อแล้วนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณเนี่ยนะครับให้เลือกในการที่เราจะปลีกวิเวกมาทำสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ คุณก็จะได้ระงับสติอารมณ์ได้นะฮะงานก็จะไปได้ดีอยู่นะครับ การเงินวันนี้ลงทุนอย่าเพิ่งลงทุนเก็บไว้ก่อนนะฮะเพราะลงไปก็เจ็บตัวนะฮะ สุขภาพวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยในเรื่องของอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรเงี้ยนะฮะความรักคนโสดนะครับ วันนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะฮะคนคุยก็ให้ระวังการทะเลาะหรือมีปากเสียงนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำให้ใช้ใจคุยกันก็จะดีกว่านะครับนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอพรจากพระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับ แล้วก็นั่งสมาธิบ่อยๆครับนะก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ผมท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับนะเทพเจ้าแห่งเกษตรกรรมนะฮะนะหรือเทพเจ้าแห่งโทษทุกข์นั่นเองนะฮะ ตั้งจิตมาลูก ว้าว ได้ไพ่ The World นะฮะ เป็นไพ่แห่งโชคลาภวันนี้งานต่างๆที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จนะครับ จะทำอะไรวันนี้ต้องเน้นเรื่องของความสวยงามนะครับ หรือว่างานศิลปะงานบันเทิงวันนี้จะดีมากๆเลย การเงินก็เช่นกัน มักจะได้จากสิ่งที่คุณทำอยู่หรืองานที่คุณทำอยู่ครับ สุขภาพครับ วันนี้ดูเหนื่อยเหนื่อยกับปัญหาความเครียดนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะ คนที่ยังโสดนะครับ วันนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความขี้บ่นของคุณนะครับ แต่ว่าความรักยังดีอยู่เนาะ คนที่มีคู่ครับ วันนี้นะ ถือว่าโชคดีนะครับ ความรักแฮปปี้มีความสุข แต่ว่าให้ใจเย็นๆ ให้ค่อยๆคุยกันและทุกอย่างจะดีเองนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ไหว้พระแม่ลักษมีหรือพระแม่ธรณีก็ได้นะครับ และอย่าลืมไหว้ พระปางนาคปรกด้วยนะครับ ก็จะเสริมดวงเสริมชะตานะครับ อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดวงรายวันของอาจารย์นะครับ เล่าไพ่แบบนี้คุณชอบกันไหม ถ้าคุณชอบ พิมพ์มาบอกอาจารย์ด้วย จะได้มีกำลังใจ ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของอาจารย์ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์ม สวัสดีนะครับ